หลังจากที่พี่สาวลู่อูช่วงได้พาพระเอกมุ่งเดินทางมาถึงที่ห้องโถงบรรพบุรุษแล้ว ซึ่งสถานที่นี้ก็เรียกได้เลยว่ามีผู้คนมากมายจำนวนมาก ซึ่งก็จะเป็นเหล่าศิษย์สาวกที่อยู่ในตระกูลลู่นั่นแหละครับผม มาที่นี่เพื่อกราบไหว้บรรพบุรุษในตระกูล และก็เฉลิมฉลองงานปีใหม่ประจำตระกูลนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าทางด้านของพระเอกนั้นจะไม่เคยมาถึงยังสถานที่นี้ เพราะในตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ตัวเขานั้นก็ไม่ได้มีพรสวรรค์ความสามารถ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ถูกกีดขวางในการเข้าร่วมงานเฉลิมฉลองงานปีใหม่ รวมถึงกราบไหว้บรรพบุรุษอีกด้วย จึงทำให้ทางด้านของพระเอกถึงแม้ว่าจะมีความดีใจมากพอสมควรนะครับ ที่ได้มาถึงยังสถานที่นี้ แต่ในใจลึกๆของเขาแล้วก็ยังมีความเกลียดชังตระกูลลู่อยู่ดีนะครับ และหลังจากที่พระเอกเดินทางมาถึงแล้ว มันก็จะมีทางด้านของนายน้อยลู่เสาหู รวมถึงนายน้อยโจ้ไห่มิงนะครับ ซึ่งทั้งสองก็เรียกได้เลยว่าเป็นอัจฉริยะระดับนักรบในตระกูลลู่คนที่มีพรสวรรค์ความสามารถอีกสองคน ที่มีสิทธิ์ในการเข้าร่วมการแข่งขัน ในตระกูลใหญ่ๆในตัวเมืองได้นั่นเองนะครับ แถมพอพวกเขาได้มาเจอกับพระเอกแล้ว ก็ได้พูดกล่าวดูถูกกล่าวเยาะเย้ยพระเอกไปเล็กน้อย ว่ามายังสถานที่นี้ทำไมกัน คนที่ไม่ได้มีพรสวรรค์ความสามารถ คนที่เป็นขยะประจำตระกูล จะต้องอยู่ลานด้านหลังเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์มายังสถานที่นี้แต่อย่างใด แต่ทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้ตอบอะไรไปแต่อย่างใดนะครับ ว่าตัวเขานั้นกลายเป็นผู้ฝึกยุทธระดับนักรบแล้ว ก็ทำได้เพียงแค่เก็บความแค้นนี้เอาไว้เท่านั้น และก็ยืนเฉยๆไม่ได้พูดอะไรนะครับ ทางด้านของพี่สาวลู่อูช่วงก็ถึงกับรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ในการกระทำที่พวกนี้กล้าพูดดูถูกพระเอกนะครับ ตัวเธอก็เลยได้ดุด่าคนพวกนี้ไป ถ้าเกิดว่าเจ้านั้นไม่รีบออกไปจากสถานที่นี้ รับรองได้เลยว่าข้านะจะเป็นคนจัดการพวกเจ้าเอง สุดท้ายแล้วทั้งสองก็พอจะรู้ถึงความสามารถของพี่สาวลู่อูช่วงนะครับ ซึ่งตัวเธอก็ถึงจะเป็นนักสู้ระดับปรมาจารย์ และก็ยังได้กลายเป็นศิษย์ของนิกายอวิญญาณแล้วในเมื่อคอยปกป้องพระเอกอยู่ ทั้งสองก็เลยไม่กล้าคิดที่จะทำอะไรพระเอกไปนะครับ ก่อนที่พวกเขาจะได้มุ่งเดินทางเข้าไปยังห้องโถงบรรพบุรุษเหมือนกัน ซึ่งในตอนนั้นเองทางด้านของเหล่าท่านโสประจำตระกูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านลุงใหญ่รวมถึงภรรยาของเขา ก็จะเป็นทางด้านของแม่บุญธรรมของพี่สาวลู่อูช่วงนะครับ ทั้งสองก็ได้เป็นผู้โสหลักนะครับในการเข้าร่วมเป็นกรรมการในการแข่งขันในครั้งนี้ อีกหนึ่งคนจะเป็นทางด้านของนายหญิงเจ้านะครับ ซึ่งตัวเธอก็จะเป็นภรรยาหลวงประจำตระกูลลู่แห่งนี้ ในตอนเองก็ได้มาที่นี่เพื่อมาเข้าร่วมรับชมเป็นกรรมการในการแข่งขันประจำตระกูลเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็จะมีเหล่าท่านผู้ชมอื่นๆอีกหลายคนนะครับผมที่มาเข้าร่วมการเป็นกรรมการเหมือนกัน จึงทำให้ทางด้านของพระเอกที่ได้เห็นหน้าหญิงเจ้าแล้ว ตัวเขานั้นก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ก่อนหน้านี้ในตลอดระยะเวลาหลายปี นายหญิงเจ้าคอยกลั่นแกล้งเขามาตลอดถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนกลั่นแกล้งเองโดยตรงตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้แต่มันก็ยังมีคนรับใช้ของเขามากมายที่ส่งมาเพื่อมาจัดการเล่นงานและก็ซ้อมเขาจนได้รับบาดเจ็บไปหลายที่เหมือนกันนะครับในนั้นเองพระเอกก็ต้องหาวิธีในการแก้แค้นในอนาคตให้จงได้ถ้าเกิดว่าเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นและหลังจากที่ทุกคนได้มากันครบแล้วพร้อมแล้วนะครับลุงใหญ่หรือว่าท่านโซลู่ตงก็ได้ปราบการบอกกับทุกคนไปเกี่ยวกับประวัติบรรพบุรุษของพวกเขานะครับซึ่งบรรพบุรุษตระกูลลู่ในอดีตเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆอยู่ในระดับราชาก่อนหน้านั้นเองได้ทำการต่อสู้กับเหล่าตระกูลใหญ่ๆมากมายมีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วยุทธภพดินแดนหลิงวูแห่งนี้จนได้ก่อตั้งตระกูลลู่ขึ้นมาเป็นผลที่ทำให้ตระกูลลู่ของพวกเขายืนหยัดมั่นคงอยู่ในเมืองแห่งนี้มาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานั้นจะไม่ทุกคนก็ต้องรีบกล่าวเคารพคารวะบรรพบุรุษของพวกเขาที่มีพรสวรรค์ความสามารถทำให้พวกเขานั้นมีชีวิตยืนหยัดอยู่ยังสถานที่นี้ต่อไปนะครับและหลังจากที่กราบไหว้บรรพบุรุษเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสถานที่ต่อไปก็คือจะไปทางลานด้านหน้าของตระกูลทำการวัดค่าพลังนะครับซึ่งคนที่จะมีพรสวรรค์ความสามารถในระดับนักรบขึ้นไปจะสามารถเข้าร่วมในการลองประจำตระกูลได้เพื่อหาบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดสองคนในตระกูลในการเข้าร่วมการแข่งขันตระกูลใหญ่ๆเพื่อที่จะชิงตำแหน่งเข้าร่วมกลายเป็นศิษย์ของนิกายอวิญญาณโดยตรงนั่นเองนะครับซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ก็จะมีทางด้านของลุงใหญ่นะครับเดินเข้ามาหาพระเอกโดยพระเอกที่มีความแข็งแกร่งในระดับนักรบแล้วมีพรสวรรค์ความสามารถในการเป็นผู้ฝึกยุทธก็คงจะสามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ในปีนี้นะครับถึงแม้ทางด้านของพระเอกนั้นจะไม่อยากเข้าร่วมในกายอวิญญาณก็ตามแต่จะมีทางด้านของลุงนันนะครับบอกพระเอกเสมอว่าถ้าเกิดว่าสามารถเข้าร่วมนิกายอวิญญาณได้นำเอาสมบัติบางอย่างกลับมาช่วยในการฝึกฝนจะทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนสุดท้ายพระเอกก็ต้องยอมที่จะเข้าร่วมการเป็นศิษย์ของนิกายอวิญญาณตามที่ลุงนั้นบอกเหมือนกันนะครับทางด้านของพี่สาวลูชวงก็ดีใจมากๆนะครับเพราะถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นสามารถเข้าร่วมกลายเป็นศิษย์ของนิกายอวิญญาณได้ตัวเธอก็จะได้เจอเจอกับพระเอกตลอดในนิกายนะครับคอยปกป้องดูแลพระเอกได้เหมือนกันซึ่งในตอนนั้นเองก็ได้มุ่งเดินทางกันต่อไปนะครับทางด้านของนายหญิงเจ้าตัวเธอนั้นก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากก่อนหน้านี้พวกเขานั้นก็เคยได้ตกลงสัญญากันไว้ว่าห้ามให้พระเอกและก็แม่ของเขานะครับเข้าร่วมการกราบไหว้บรรพบุรุษซึ่งตัวเธอนั้นก็แบบว่าอนุโลมให้หนึ่งข้อแต่ในการให้สิทธิพระเอกแบบนี้ในการเข้าร่วมประลองและก็คัดเลือกกลายเป็นศิษย์อวิญญาณนั้นตัวเธอนั้นไม่ยอมอย่างแน่นอนนะครับวันนี้จะต้องแบบว่าแบบขัดขวางให้จงได้แต่ทางด้านของลุงใหญ่ก็ได้บอกไป ในตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้ ตัวข้าก็พอจะรู้ว่าเจ้าคอยกลั่นแกล้งลั่วหลานซือและก็ลูกของเขามาโดยตลอด ซึ่งในจุดๆนั้นข้าทำเป็นไม่เห็น และก็ข้ายอมให้เจ้าทำไป แต่ในครั้งนี้เจ้าไม่สามารถขัดขวางพวกเราได้อย่างแน่นอน อัจฉริยะในตระกูลยังไงก็คงจะต้องได้สิทธิพิเศษดีๆ ถึงแม้ว่าเจ้าจะขัดขวางข้าในวันนี้ ข้าก็จะไม่ยอมเจ้าเหมือนแต่ก่อนแล้ว จึงเป็นผลที่ทำให้ทางด้านของนายหญิงเจ้า ตัวเธอนั้นก็ไม่สามารถพูดอะไรได้อีกต่อไปนะครับผม เพราะถ้าเกิดว่าทำแผนแตกในครั้งนี้ เกณฑ์ว่าแผนยาวอนาคตของเธอนั้น มันคงจะต้องล้มเหลวอย่างแน่นอน ก็ทำได้เพียงแค่ไม่พอใจเดินออกไปจากสถานที่นี้เท่านั้นนะครับ และในตอนนั้นเองหลังจากที่ทุกคนมุ่งเดินทางมาถึงที่ลานประลองด้านหน้าตระกูลแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีธรรมโสทุนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะเป็นธรรมโสที่อยู่ในประจำตระกูลลู่คอยเป็นกรรมการในการแข่งขัน ได้กล่าวการบอกกับทุกคนไป การแข่งขันในครั้งนี้ จะเป็นการแข่งขันในการวัดค่าพลังนะครับ หาว่าตัวเองมีธาตุธาตุไหนนั่นเอง รวมถึงก็จะวัดความสามารถนะครับ ใครที่มีความสามารถต่ำกว่าระดับนักรบ ก็จะไม่มีสิทธิ์ในการเข้าร่วมในการประลองนั่นเอง และหลังจากที่ได้บอกกฎเกณฑ์อะไรไปนะครับผม ทุกคนก็ได้เริ่มทำการทดสอบพลังของพวกเขานะครับ ซึ่งคนส่วนมากในตระกูลถึงแม้ว่าตระกูลลู่จะมีสมาชิกมากก็ตามนะครับ แต่คนที่มีพรสวรรค์ความสามารถในระดับนักรบนั้น ก็ถือได้เลยว่าน้อยมากพอสมควรนะครับ ในตอนนี้ผ่านมาหลายสิบคนแล้ว ก็ยังไม่มีใครที่จะอยู่ในระดับนักรบเลยนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ในระดับสาวกขั้นแปดขั้นเก้าดาวเท่านั้น ซึ่งในตอนนั้นเองก็จะมีแม่นางลู่อวิน ซึ่งเธอนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นสาวกสายนอกของนิกายโดยตรงนะครับ หรือว่าตระกูลโดยตรง แต่ว่าพรสวรรค์ในการวัดค่าพลังของเธอ ก็วัดได้ค่าพลังระดับนักรบแล้วเรียบร้อยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นนักรบขั้นต้น แต่ว่าตัวเธอก็จะไม่ได้เป็นแบบว่าเชื้อสายโดยตรงของตระกูลลู่ มีพรสวรรค์ระดับนี้ ถือได้เลยว่าสุดยอดเลยจริงๆนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับทรัพยากรของแบบสาวกสายตรง หรือว่าลูกสายตรงของตระกูลลู่นั้น มันจะมีทรัพยากรที่มากกว่านะครับ การฝึกฝนก็จะเหนือกว่านั่นเองนะครับ และหลังจากที่ลูอวินได้ทำการแบบทดสอบพลังของตัวเองไปแล้วนะครับ คนต่อไปก็ได้เริ่มขึ้น ซึ่งคนคนนี้ก็จะเป็นทางด้านของลู่เสี่ยวหู ซึ่งตัวเขาเองก็ถือได้เลยว่าเป็นอัจฉริยะอีกหนึ่งคน ลูกหลานสายตรงของตระกูลลู่เลยก็ว่าได้ หลังจากที่ได้เข้าร่วมวัดค่าพลังแล้ว ตัวเขานั้นสามารถวัดค่าพลังได้ถึงสองธาตุเลยทีเดียวนะครับผม แถมค่าพลังของเขาก็ยังอยู่ในระดับนักรบขั้นสามดาวอีกด้วย จึงทำให้ผู้คนก็ต่างพากันรู้สึกทึ่งเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะนายหญิงเจ้านะครับ มีสีหน้าที่เบิกบานเลยทีเดียว เพราะคนที่มีระดับสองธาตุนั้น ถือได้เลยว่าเป็นอัจฉริยะอีกคนนึงเลยก็ว่าได้ เป็นคนที่หาได้ยากในรอบร้อยปีที่ผ่านมานี้ ในเมืองเชียงวินแห่งนี้มีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ พวกเขาก็ต่างพากันมั่นใจได้เลยนะครับผมว่า ยังไงลู่เสี่ยวหูผู้นี้จะต้องเป็นหนึ่งในสองของตระกูลในการเข้าร่วมการแข่งขันอย่างแน่นอนนะครับและหลังจากนั้นก็จะเป็นทางด้านของโจไฮมิงนะครับที่ได้เข้ามาวัดค่าพลังซึ่งตัวเขาสามารถวัดค่าพลังได้เพียงแค่หนึ่งธาตุเท่านั้นนะครับจะเป็นทางด้านของธาตุดินนะครับถึงแม้ว่าจะมีเพียงแค่หนึ่งธาตุแต่ว่าค่าพลังของเขาก็จะอยู่ในที่ระดับนักรบถึงเจ็ดดาวเลยก็ว่าได้เป็นระดับพลังที่สูงที่สุดในตระกูลแล้วนะครับแม้แต่กระทั่งพระเอกที่เห็นก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเขานั้นได้เข้ามาต่อสู้ประลองพลังกับโจไฮมิงผู้นี้เกรงว่าโอกาสที่จะสามารถเอาชนะได้นั้นเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะครับและหลังจากที่โจไฮมิงได้ทำการวัดค่าพลังไปแล้วนะครับผมในตอนเองทางด้านของพระเอกก็จะเป็นคนต่อไปเป็นคนสุดท้ายนะครับโดยพระเอกในตอนนี้ก็ได้ใช้มือของเขาวางบนลงไปบนลูกแก้ววัดค่าพลังนะครับในตอนนั้นเองก็จะมีแสงหลากสีมากมายถึงห้าแสงนะครับทำการปรากฏขึ้นมาบนร่างรวมถึงลูกแก้วของพระเอกที่ได้เอามือทาบลงไปในตอนเองทุกคนก็รู้สึกพากันตกใจเลยทีเดียวนะครับผมเพราะการปรากฏแสงหลากหลายสีแบบนี้เกรงว่าอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถหลายธาตุแน่นอนนะครับทางด้านของลุงนั้นก็ต้องรีบกระซิบบอกพระเอกไปรีบเก็บพลังของตนเองเอาไว้ถ้าเกิดว่าเจ้าที่ปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาทุกคนรับรู้ว่าเจ้ามีพรสวรรค์ห้าธาตุแล้วล่ะก็เกรงว่าในอนาคตเจ้าอาจจะเป็นอันตรายก็เป็นได้พระเอกแต่ตนเองก็ต้องรีบดึงพลังของตนเองกลับมานะครับแต่สุดท้ายก็ดึงกลับมาได้เพียงแค่สองธาตุเท่านั้นเพราะพลังที่พระเอกปรากฏอยู่ในลูกแก้วนั้นจะมีทางด้านของธาตุดินธาตุไฟและก็ธาตุลมนะครับแม้แต่ทางทั้งโสในตระกูลรวมถึงเหล่าทั้งโสใหญ่ๆต่างๆพวกเขานั้นก็ต่างไปก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับพรสวรรค์ระดับสามธาตุแบบนี้เกรงว่าในทวีปลิงวูไม่สามารถหาผู้คนที่มีพรสวรรค์สามธาตุได้เลยนะครับเป็นอัจฉริยะในรอบหลายพันปีที่มีคนเกิดมาในโลกใบนี้นะฮะในตอนนั้นเองพวกเขาเองก็ต้องทำได้เพียงแค่ตกใจเท่านั้นและก็ได้ป่าวประกาศบอกกับทุกคนไปว่าลูเซียวโยพรสวรรค์ระดับสามธาตุพรสวรรค์ระดับสุดยอดและก็ยังเป็นนักรบระดับสามดาวอีกด้วยในตอนเองทุกคนก็ต่างพากันมามองพระเอกเปลี่ยนไปนะครับก่อนหน้านี้พวกเขามองพระเอกว่าเป็นขยะประจำตระกูลในตอนนี้ก็ได้กลายเป็นอัจฉริยะเต็มตัวแล้วแม้แต่กระทั่งพวกเขานั้นก็ยังไม่กล้าที่จะเทียบได้เลยในตอนนี้นะครับแม้แต่กระทั่งทางด้านของลู่เสี่ยวไปรวมถึงแม่ของพระเอกนั้นทั้งสองก็ต่างพากันดีใจเป็นอย่างมากพวกเขาก็ไม่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะเก่งกาจขนาดนี้ต่อจากนี้ไปเกรงว่ายศถาบรรดาศักดิ์ในตระกูลของพวกเขาคงจะไม่ถูกรังแกอีกต่อไปอย่างแน่นอนนะครับก็มีความภาคภูมิใจในตัวพระเอกมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับและในตอนนั้นเองหลังจากที่ได้คนที่วัดคาบลังไปจนครบแล้วนะครับทำโซประจำตระกูลก็ได้ป่าวประกาศบอกไป มีเพียงแค่สี่คนเท่านั้นที่มีพรสวรรค์ในระดับนักรบจะเป็นทางด้านของแม่นางลู่มิลู่อวินนะครับนายน้อยโจไห่หมิงรวมถึงนายน้อยลู่เสี่ยวหูนะครับและก็พระเอกอีกหนึ่งคนที่มีพรสวรรค์ในระดับนักรบโดยก็จะให้ทั้งสี่คนนี้เข้าโจมตีต่อสู้ปะทะพลังกันไปนะครับคนที่เป็นผู้ชนะสองคนก็จะมีสิทธิ์ในการเข้าร่วมในการแข่งขันประจำตระกูลใหญ่ในตัวเมืองนั่นเองชิงหาคนที่ได้เข้าร่วมกลายเป็นศิษย์ของนิกายอวินอย่างนะครับหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปจับฉลากไปโดยพระเอกก็ได้ภาวนาไปเลยนะครับผมว่าคนคนไหนก็ได้ที่เขานั้นสามารถปะทะหรือว่าเจอได้นะครับยกเว้นเพียงแค่โจไห่หมิงเพราะว่าโจไห่หมิงมีความแข็งแกร่งในระดับนักรบขั้นเจ็ดดาวเปรียบเทียบกับเจ็ดดาวมันต่างชั้นกันเกินไปนะครับโอกาสที่จะสามารถเอาชนะได้นั้นมันเป็นเรื่องยากนั่นเองนะครับแต่สิ่งที่พระเอกนั้นไม่อยากจะเจอสุดท้ายก็ได้เจอนะครับหลังจากที่พระเอกได้จับสลากไปพระเอกก็ได้เจอกับโจไห่หมิงจริงๆนะครับในตอนนี้ก็ถึงกับแบบว่าแบบมีความเป็นกังวลเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วโอกาสที่เขานั้นจะชนะได้มันก็ยังมีเหมือนกันส่วนทางด้านของนายน้อยลู่เซียวหัวตัวเขาก็จะได้เจอกับแม่นางลู่อวินนะครับผมซึ่งในด้านความสามารถของลู่เซียวหูอยู่ในระดับสามดาวเขานั้นก็มีความมั่นใจอยู่แล้วว่าจะเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอนนะครับและหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เริ่มทำการเข้าโจมตีต่อสู้กันไปถึงแม้ทางด้านของแม่นางลู่อวินตัวเธอนั้นจะมีพรสวรรค์ในระดับนักรบหนึ่งดาวถือได้เลยว่าสุดยอดอีกหนึ่งคนในตระกูลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับนายน้อยลู่เสี่ยวหูในตอนนี้มันก็ยังต่างชั้นกันเกินไปนะครับพรสวรรค์ในระดับนักรบสามดาวกับนักรบหนึ่งดาวนั้นมันเป็นเรื่องยากที่จะสามารถเอาชนะได้นะครับสุดท้ายแล้วการโจมตีทั้งหมดของแม่นางลู่อวินถึงแม้ว่าจะพยายามเข้าโจมตีต่อสู้กับนายน้อยลู่เสี่ยวหูไปสุดท้ายแล้วการโจมตีทั้งหมดก็ไม่สามารถทำอะไรได้อยู่ดีนะครับถูกป้องกันการโจมตีไว้ได้หมดทุกรูปแบบและในตอนนี้ตัวทางด้านของนายน้อยลู่อวินก็ได้ทำการเข้าโจมตีสวนกลับไปอีกด้วยนะครับจึงทำให้ทางด้านของแม่นางลู่อวินเองตัวเธอนั้นก็เลยไม่สามารถรับการโจมตีได้อีกต่อไปสุดท้ายเพียงแค่ระยะเวลาไม่นานเท่านั้นก็ได้พ่ายแพ้ในการต่อสู้ในที่สุดนะครับจึงทำให้ทุกคนก็พอจะสามารถรับรู้ผลลัพธ์อยู่แล้วนะครับผมว่าการต่อสู้ในรอบนี้ยังไงนายน้อยลู่เสี่ยวหูก็จะเป็นผู้ชนะอยู่แล้วซึ่งก็ไม่ได้เกินคาดที่พวกเขานั้นคิดเอาไว้นะครับและหลังจากที่คู่การประลองต่อสู้ได้จบลงไปในคู่แรกนะครับจะเป็นทางด้านของนายน้อยลู่เสี่ยวหูที่ได้มีสิทธิ์เป็นสิทธิ์แรกนะครับในการเข้าร่วมอัจฉริยะในตระกูลนั่นเองและหลังจากคู่แรกได้จบลงไปนะครับคู่ที่สองก็ได้เริ่มขึ้นซึ่งคู่นี้ทุกคนก็ตามพากันจับจ้องตามองเป็นอย่างมากเพราะทางด้านของพระเอกนั้นหรือว่าลู่เซียวโย จะเป็นอัจฉริยะอีกหนึ่งคนที่ได้เกิดขึ้นมาใหม่ในตระกูลนะครับในตอนนั้นเองก็จะได้เข้าโจมตีคนที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลในตอนนี้หรือว่าอัจฉริยะรุ่นเยาว์ลู่โจนั่นเองจึงทำให้ทางด้านของนายน้อยลู่โจก็มีความมั่นใจพอสมควรรวมถึงทุกคนอีกด้วยเพราะในด้านความแข็งแกร่งของนายน้อยลู่โจนั้นอยู่ในระดับนักรบเจ็ดดาวนะครับถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับพระเอกอยู่เพียงแค่ระดับนักรบสามดาวเท่านั้นเกรงว่าก็คงจะยากที่จะสามารถเอาชนะได้นะครับในตอนนั้นเองพวกเขานั้นก็รู้ผลลัพธ์อยู่แล้วนะครับผมว่าการต่อสู้ในครั้งนี้พระเอกหรือว่าลู่เสี่ยวโหนั้นเกรงว่าก็คงจะต้องถูกโจมตีเละเทะอย่างแน่นอนนะครับและหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้เริ่มการลองกันต่อไปนะครับโดยในตอนนี้ทางด้านของนายน้อยลู่โจตัวเขาเองก็ไม่รอช้าในเรื่องความได้เปรียบของระดับพลังที่เหนือกว่าพยายามพุ่งเข้าโจมตีพระเอกเข้าไปแบบรัวๆนะครับพระเอกในตอนนี้แทบจะไม่สามารถหาวิธีในการโจมตีสวนกลับได้เลยแม้แต่น้อยก็ทำได้เพียงแค่หลบไปก่อนเท่านั้นนะครับโดยคนที่เป็นกังวลมากที่สุดในตอนนี้จะเป็นทางด้านของลั่วหลานซือแม่ของพระเอกลู่เสี่ยวไปและก็แม่นางลู่อู่ช่วงนะครับทั้งสามก็กลัวว่าพระเอกอาจจะถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บสาหัสก็เป็นได้เพราะคนพวกนี้ถึงแม้ว่าจะมีกฎตั้งไว้ว่าห้ามลงมือกันขั้นรุนแรงจนบาดเจ็บล้มตายนะครับแต่ว่าพวกนี้ก็ไม่ได้เกรงกลัวคำหรือว่ากฎนั้นแต่อย่างใดเกรงว่าก็คงจะต้องหาวิธีในการกลั่นแกล้งพระเอกอย่างแน่นอนนะครับพวกเขาก็ทำได้เพียงแค่ภาวนาให้พระเอกนั้นสามารถรอดชีวิตออกไปให้จงได้ซึ่งทางด้านของพระเอกในตอนนี้ที่พยายามป้องกันการโจมตีของนายน้อยลู่เสี่ยวโจเอาไว้นะครับทางด้านของนายน้อยลู่โจในตอนนี้ก็พยายามเข้าโจมตีพระเอกมาในทุกๆทุกทางนะครับแต่ทว่าพระเอกนั้นก็ยังไม่ได้โจมตีสวนกลับแต่อย่างใดเพราะตัวเขานั้นก็ยังมีความคิดว่าถ้าเกิดว่าเข้าโจมตีปะทะพลังกันไปตรงๆแล้วล่ะก็เกรงว่าก็คงจะต้องถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บแน่ๆนะครับในด้านระดับพลังที่มันเหนือชั้นเกินไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหาวิธีในการโจมตีสวนกลับเพียงแค่กระบวนท่าเดียวเท่านั้นเกรงว่าก็อาจจะสามารถพลิกสวนกลับไปชนะได้นะครับจึงทำให้ทางด้านของนายน้อยโจก็พยายามบอกให้พระเอกนั้นต่อสู้กันซึ่งๆหน้าดีเจ้าทำได้เพียงแค่นี้ออกจากข้าเท่านั้นอย่างนั้นเหรอพรสวรรค์ความสามารถของเจ้าในระดับสามธาตุมีแค่นี้อย่างนั้นหรือแต่ทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้สนใจในคำพูดนั้นไปแต่อย่างใดแถมก็ยังแบบว่ายั่วโมโหยั่วประสาทของนายน้อยโจไปอีกว่าเจ้านั้นก็ยังไม่สามารถที่จะโจมตีข้าโดนเลยเจ้าจะเอาชนะข้าได้ยังไงกันเจ้าก็เข้ามาสิถ้าเกิดว่าเจ้านั้นมีพรสวรรค์ความสามารถพอในตอนนั้นเองทางด้านของนายน้อยโจก็ถึงกับเลือดขึ้นหน้าเลยก็ว่าได้นะครับตัวเขาได้ระเบิดพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาเป็นฝ่ามือลมปราณในการพุ่งเข้าโจมตีเพื่อปิดฉากพระเอกไปนะครับถือไม่ทางด้านของพระเอกที่ได้เห็นเช่นนี้แล้วนะครับก็ถือได้เลยว่าเป็นโอกาสดี ในตอนนี้นายน้อยโจนั้นโมโหนะครับและเขานั้นก็ได้เปิดช่องโหว่ของเขาโจมตีเข้ามาอย่างบ้าคลั่งจนไม่ได้เห็นจุดอ่อนของตัวเองนะครับแต่ว่าพระเอกได้เห็นจุดอ่อนนั้นแล้วพระเอกได้ทำการเปิดใช้รูปแบบพลังป้องกันของเขาลดการโจมตีที่รุนแรงนั้นเอาไว้เพื่อให้เขานั้นไม่ต้องได้รับบาดเจ็บมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก่อนที่พระเอกจะได้ทำการใช้ฝ่ามือทลายภูผาที่ลุงนั้นได้สั่งสอนเข้ามาในการเข้าโจมตีสวนกลับไปนะครับซึ่งการโจมตีของพระเอกก็เรียกกันแล้วว่าถึงแม้ว่าจะอยู่ในระดับนักรบขั้นที่สามนะครับแต่การโจมตีในนี้ก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะฮะในตอนนั้นก็ทำการเข้าโจมตีสวนกลับไปที่กลางหน้าอกของนายน้อยโจนะครับจึงทำให้ทางด้านของการโจมตีที่ได้ทำการพุ่งเข้าโจมตีปะทะพลังกันไปนะครับทั้งสองก็ได้ลอยกระเด็นออกไปคนละทิศคนละทางแต่เนื่องด้วยที่พระเอกได้เปิดใช้รูปแบบพลังป้องกันไปก่อนหน้านี้จึงทำให้ตัวเขาถึงแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บนะครับแต่มันก็ยังไม่ได้หนักจนแบบว่าหมดสติภายนะครับยังสามารถยืนหยัดขึ้นมาอีกครั้งได้แต่ทว่าทางด้านของนายน้อยโจในตอนนี้ตัวเขาถูกการโจมตีของเพกเข้าไปจนแบบว่าหมดสติไม่สามารถลุกยืนขึ้นมาได้อีกต่อไปนะครับแม้แต่กระทั่งทุกคนที่เห็นก็ต่างกันรู้สึกตกใจตาค้างเลยก็ว่าได้ในด้านความแข็งแกร่งในระดับนักรบสามดาวแต่สามารถเอาชนะระดับนักรบเจ็ดดาวได้ถือได้เลยว่าเป็นเรื่องที่เกินคาดพวกเขาเลยจริงๆนะครับผมสุดท้ายแล้วท่านโสประจำตระกูลนะครับหรือว่ากรรมการเขานั้นก็ได้เป่าประกาศบอกกับทุกคนไปว่าคนชนะในการประลองในครั้งนี้เป็นทางด้านของนายน้อยลู่เซียวโยนั่นเองซึ่งคนที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในตัวเมืองใหญ่จะมีเพียงแค่สองคนเท่านั้นก็คือระหว่างลู่เซียวฮูและก็ลู่เซียวโยนะครับแม้แต่กระทั่งลุงใหญ่ในตอนนี้ตัวเขาเองนั้นก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้คิดว่าพระเอกนั้นมีพรสวรรค์ความสามารถแต่พอได้เห็นการต่อสู้ของพระเอกในครั้งนี้ทำให้เขานั้นก็รู้สึกทึ่งกันตามไปตามๆกันนะครับผมต่อจากนี้ไปอนาคตของเจ้ามันก็คงจะต้องสดใสไม่มีอะไรมากีดขวางในตระกูลได้อีกต่อไปแน่นอนแต่ว่าใน อี พี นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ part ที่เก้านะครับทุกคน part นี้ก็กำลังสนุกประมาณนะครับผมสำหรับ อี พี หน้าตอนหน้า part หน้าเดี๋ยวก็จะได้รับชมกันใหม่ในตอนหน้านะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย